ยางเบอร์สองห้าห้าห้าสิบ นะครับโหลดดัดแหนบกี่นิ้วถึงจะได้สามนิ้วสอด อันนี้นะครับมันขึ้นแล้วแต่รถนะครับแล้วแต่รถเป็น D-Max เก่าหรือจะเป็น All New หรือจะเป็น All New สองพันยี่สิบ นะครับซึ่ง รายละเอียดการโหลดแตกต่างกันไปนะครับถ้าเป็น D-Max เก่ามันก็จะโหลดง่ายหน่อยนะครับคำนวณคำว่าสามนิ้วสอดเนี่ยถ้าเป็นศัพท์ช่างเขาจะเรียกว่าเป็นนิ้วนะครับก็คือนิ้วตลับเมตรเรานี่แหละนะครับหรือไม้บรรทัดเรานี่นะครับสามนิ้วก็จะตกอยู่ประมาณ สองจุดห้า ของ ตลับเมตรนะครับโหลดเท่าไหร่ถึงจะได้สามนิ้วนะครับผมยกตัวอย่างมาเป็น สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งตอนนี้วัยรุ่นกำลังนิยมแต่งกันเยอะๆนะครับ โหลดหน้านะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสาม หนึ่ง นิ้วได้นะครับ ด้านหลังนะครับให้ดัดแหนบสองนิ้ว ใส่ก้อนรองสองนิ้วนะครับจะได้สามนิ้วสอดหรือ สองจุดห้า นะครับหรือสาม นิ้วหลวมๆนะครับสามนิ้วเราเนี่ยหลวมๆนะฮะ ถามว่านะครับได้ทรงนี้กี่นิ้วสอดสามนิ้วสอดมันขึ้นอยู่กับการไล่แหนบและเรียงแหนบนะครับลักษณะการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น ใช้งานโดยมีการบรรทุกด้วยร่วมด้วยนะครับหรือใช้งานตัวเปล่า อันนี้นะครับขึ้นอยู่ที่ช่างนะครับว่าจะเรียงแหนบยังไงทำยังไงให้นิ่มและปัจจัยหลักๆของ สองพันยี่สิบ คือ กระด้างมากนะครับหลังจากการที่เราโหลดใส่ก้อนปกติเรียบร้อยแล้วนะฮะรถตัวเปล่าออกมาจากศูนย์นี่รู้สึกว่ากระด้างเลยนะครับส่วนมากนิยมเอามาไล่แหนบนะครับทำเป็นแหนบนิ่มหรือไล่ทรงให้มันสวยนะฮะแล้วก็ จัดท่าแหนบให้ใหม่นะครับเพื่อที่จะ ขับได้ smooth และสบายตัวขึ้นนะครับ